สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สุจะพาทุกคนไปขึ้นเขากันนะคะ ซึ่งเป็นลูกสีขาวด้านซ้ายมือของสุด้านนู้นนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าเขาลูกนี้นะคะ จะสวยสมกับระยะทางที่พวกเราขับรถกันมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวขอดู ที่จอดรถก่อนนะคะ ว่าสามารถจอดตรงไหนได้บ้างนะคะ ทุกคน ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเขาได้ปิดนะคะ เนื่องจากโคโรนานะคะ ก็ปีนี้เราก็ได้ search ดู Google นะคะ เขาก็ได้เปิด ก็เลยอยากจะมาดูค่ะว่าสวยสมกับที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะคะ และนะตอนนี้สุก็ได้มาถึงณจุด เอ่อ entrance นะคะ ทางเข้า ก็มาดูรอบๆกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ด้านหน้าสุก็จะมีสระเล็กๆนะคะทุกคน Pamukkale นะคะ
Pamukkale ว้าว
ซึ่งณตอนนี้นะคะ ทุกคนสุก็ได้ยืนดูนะคะ สังเกตการณ์ว่าผู้คนที่เดินขึ้นด้านบนนะคะ เอ่อกำลังคิดถึงตัวเองค่ะ ว่าจะสามารถขึ้นไปพิชิตเขาด้านบนนั้นได้หรือเปล่านะคะ เนื่องด้วยว่า เอ่อ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ทุกคนแต่ก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นเดินไปข้างบนนู้นนะคะทุกคน นู่นค่ะ คนเดินทยอยขึ้นกันไปแล้วนะคะ ทางขึ้นก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ
วันนี้ก็สุแต่งตัวมาแบบชิลมากๆนะคะ กลมกลืนกับต้นไม้ที่นี่มากๆค่ะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวสุจะขออ่าเล่าเกี่ยวกับประวัติของปามุกกาเล่นะคะ ทุกคนอ่าคร่าวๆให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ซึ่ง ปามุกกาเล่นะคะ หรือแปลว่าปราสาทปุยฝ้าย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Cotton Castle นะคะทุกคน ซึ่งอยู่ในเมืองชื่อเดียวกันนะคะ จังหวัดเดนิสลีนะคะ ประเทศตุรกี เป็นเนินเขาหินนะคะปูนสีขาว มีความยาวนะคะ ทุกคนประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะคะ ซึ่งเกิดจาก น้ำพุร้อนนะคะ ที่นำแคลเซียมคาร์บอเนตมาตกตะกอน ปามุกกาเล่นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ ทุกคนเป็นแหล่งมรดกโลก ร่วมกับ ฮีเอราโปลิสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนปามุกกาเล่นะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ที่สุได้มาก็จาก Wikipedia นะคะ
ด้านหลังสุอันนู้นก็ เอ่อพอเรา เอาตั๋ว หยอดลงไปในเครื่องเอ่อตรวจอัตโนมัตินะคะแล้วก็ รอให้เจ้าหน้าที่นะคะตรวจตามร่างกายนะคะเผื่อพกพาอาวุธอะไรพวกนี้นะคะ ด้านหน้านี้ที่สุดจะต้องเดินขึ้นไปด้านบนนู้นนะคะทุกคน ไกลมากๆค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลได้มั้งคะ คิดว่านะเดินขึ้นไปบนยอดนู้นนะคะ
ซึ่งวิวรอบๆสวยมากนะคะทุกคนแต่ด้วยเนื่องจากอากาศร้อนนะคะทำให้รู้สึกแบบว่า เหนื่อยล้านะคะทุกคนแต่ก็สู้ๆค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะขับรถจากบ้านมาก็เกือบสองกิโลนะคะทุกคน อ่าสุลืมบอกเกี่ยวกับตั๋วนะคะ ตั๋วเข้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบลีลานะคะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนต่อคนนะคะ หนึ่งร้อยสิบลีลานะคะ ตอนนี้สุก็ได้มาถึงณจุดนี้นะคะ ทุกคนก็ จะต้องเตรียมถอดรองเท้ากันนะ ทุกคนเขาไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าเดินนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆค่ะ
คนเขาก็จะถอดรองเท้าเดินขึ้นกันไปนะคะทุกคน อากาศร้อนแต่ว่าพื้นผิวน่าจะเย็นนะคะ เดี๋ยวสุก็ต้องถอดรองเท้าเพราะรองเท้าที่สุใส่มาเป็นรองเท้า รองเท้าสปอร์ตนะคะทุกคน นี่เขาก็เริ่มถอดรองเท้ากันแล้วนะคะ สามีก็ถอดอยู่ด้านนู้น ตอนนี้สุก็ถอดรองเท้าแล้วนะคะ ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะคะกระโปรงนะคะ ก็มัดเป็นช่อไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เดินขึ้นมา โอ้น้ำใสมาก อากาศวันนี้ที่นี่ตอนนี้ สามสิบเก้า ดีกรีนะคะ สามสิบเก้า องศา แต่คือ ถอดรองเท้าแล้วคือ สบายมากค่ะ
ดูอันนี้ค่ะทุกคน สมกับที่เป็นชื่อเอ่อปราสาทปุยฝ้ายจริงๆนะคะ ธารน้ำที่ไหลลงมาจากโขดหินใหญ่อันนี้นะคะ โอ้โห ใสกิ๊กเลยค่ะ
จากที่อากาศร้อนนะคะ ก็กลายเป็นว่าอุณหภูมิแบบสมดุลกับเอ่อร่างกายของเราเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเท้าเราเย็นนะคะ เดี๋ยวซูจะพาทุกคนเดินเลาะขึ้นไปด้านบนนู้นกันนะคะ นู่นค่ะ คนเยอะแยะเลยบนยอดนะคะ
Beyefendi terlik ve ayakkabıları çıkartıyoruz travertenlerden.
Bu lastik.
Biliyorum ama maalesef yasak.
Tamam.
เมื่อกี้นะคะทุกคนเจ้าหน้าที่มาแจ้งอะไรบางอย่างกับสามีนะคะ แล้วก็สามีก็ตอบไปว่าทำมัมทำมัมก็สุเข้าใจว่าทำมัมนี่ก็คือหมายความว่าโอเคนะคะ ก็หมายความว่าโอเคตกลงตกลงแค่นั้นนะคะทุกคน
ฮัลโหล
ก็ในระหว่างเดินนะคะ สู่ก็จะขอเล่าประวัติต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งปราสาทปุยฝ้ายหรือ Cotton Castle อันนี้นะคะ ตั้งชื่อตามลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ที่ตะกอนของหินปูนนะคะทำปฏิกิริยากับอากาศ
เจ้าหน้าที่น่าจะแจ้งเตือนว่าห้ามขึ้นไปที่สูง เหมือนที่เด็กๆพวกนู้นขึ้นไปนะคะทุกคน ก็อาจจะขึ้นไปได้แค่ระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ อันตรายนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเทือกเขานะคะทุกคน
อ่ะ มาต่อกันอีกค่ะทุกคน เมื่อทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วนะคะ ก็จับตัวแข็งนะคะ กลายเป็นแอ่ง และมีธารน้ำแร่นะคะ ใต้ดินไหลเอ่อล้นผุดขึ้นมาบนพื้นผิวนะคะ รวมเป็นแอ่งน้ำหินปูนที่ลดหลั่นกันนะคะ กว้าง สามร้อย เมตร ยาวกว่า สาม กิโลเมตรนะคะ ก่อนไหลลงจากผาสูง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเล
อันนั้นเป็นเหมือนคล้ายๆกับเอ่อ น้ำแข็งละลายลงมาเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยมากๆ
ลืมบอกไปนะคะว่าปามุกกาเล่นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกร่วมกับฮีเอราโปลิสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนปามุกกาเล่นะคะ และก็ประเภทก็จะเป็นมรดกแบบผสม ภูมิภาคก็เอเชียและแปซิฟิกประเทศตุรกีเลยค่ะ และด้วยความเชื่อกันนะคะว่าน้ำแร่จากน้ำพุร้อนที่นี่นะคะ จะช่วยบำรุงผิว การไหลเวียนของโลหิตนะคะ ช่วยคลายอ่อนเพลียนะคะ แก่ร่างกายนะคะ แล้วก็การแช่ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถใส่กางเกงขาสั้นที่เหมาะสม และก็เสื้อยืดลงแช่ได้เลยนะคะ และในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกคนน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ที่จะมาเยือนปามุกคาเล่นะคะ เพราะน้ำจะขึ้นล้นแอ่งนะคะ ในส่วนฤดูร้อน ซึ่งเป็นช่วงซัมเมอร์ที่สุมาตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเนื่องจากไม่มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงซัมเมอร์ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากันเป็นครอบครัวจำนวนเยอะๆนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวได้ จึงส่งผลให้ปามุกคาเล่นะคะ อาจจะไม่สวยเหมือน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็แสดงว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่คือแบบว่าสวยงามมากๆนะคะ และก็ด้วยเหตุนี้เองนะคะ ทำให้รัฐบาลตุรกีนะคะ และก็องค์กรยูเนสโกนะคะ จึงจัดการดูแลค่ะ มรดกโลกแห่งนี้นะคะ
ตรงนี้น้ำจะเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน ชื่นใจค่ะ Tourist ก็เยอะนะคะวันนี้
ด้วยการจัดระเบียบการท่องเที่ยวนะคะ โดยสั่งปิดถนนเส้นที่ใกล้กับแอ่งน้ำปามุคคาเล่นะคะ และก็ห้ามรถบัสใหญ่นะคะ จอดในบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งการเข้าชมปราสาทปุยฝ้ายหรือ Cotton Castle อันนี้นะคะ จึงต้องใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้สู่ก็กำลังเดินตาม Victoria's Secret นะคะ และก็ณตอนนี้ก็ขอให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ อยู่ที่สูงแล้วก็น้ำก็ใส พื้นผิวหินนี่คือแบบสวยมากๆค่ะทุกคนหลากสีค่ะ ดูธารน้ำที่ไหลมานะคะ ใสมากๆค่ะ แล้วก็หินนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนคือแบบ โอ้โห สีสวยด้วยนะคะ สีหิน ซึ่งจากแอ่งน้ำสีขาวนะคะ ที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ ที่ทุกคนได้เห็นมาเมื่อกี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำพุร้อนธรรมชาติอันนี้นะคะ ได้ถูกค้นพบโดยชาวโรมันนะคะ เมื่อหลายพันปีที่แล้วนะคะ
ตรงนี้จะเดินลำบากหน่อยนะคะ ก้อนหินมันจะแบบแข็งแล้วก็มันจะทำให้ปวดเท้านะคะ ต้องระมัดระวัง คนเยอะมากค่ะทุกคน
โดยน้ำพุร้อนที่นี่นะคะ มีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีกันเลยทีเดียวนะคะ โดยตะกอนที่ไหลมานะคะ ได้ฝังตัวทับถมกันจนเป็นตะไคร่สีตะไคร่น้ำนะคะ ทุกคนสีขาว แล้วก็กลายเป็นปราสาทปุยฝ้ายนะคะ เช่นที่ปรากฏมาให้เห็นนะคะ ส่วนน้ำสีฟ้านะคะ ใสมากๆค่ะ ราวกับแสงตกกระทบกับกระเบื้องนะคะ หินอ่อนนะคะ แล้วก็เกิดจากน้ำร้อนนะคะ ที่ทำปฏิกิริยานะคะ กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็สูญเสียความร้อนนะคะ เมื่อก๊าซสัมผัสกับอากาศนะคะ จึงทำให้แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ตกตะกอน พื้นน้ำในบ่อน้ำพุร้อนเหล่านี้นะคะ จึงมีสีฟ้าสดใสสวยงามนะคะ ในที่สุดนะคะ ทุกคนสู่ก็มาถึง on the top นะคะ เรามาถึงหน้าจุดเอ่อบนยอดเขานี้แล้วนะคะ ดูวิวรอบๆกันค่ะ โอ้โห ระยะทางที่เดินมานะคะ ก็ไกลอยู่นะคะ สอง เกือบสามกิโลนะคะ นี่รอบๆค่ะ จะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ
ตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนปีกนกปีกหงส์ใหญ่ๆนะคะ ทุกคนคล้ายๆกับเอ่อ Victoria's Secret นะคะ สีขาวสีดำให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ก็จะมีช่างภาพนะคะ ถ่ายให้เราเหมือนประมาณว่าเอ่อโมเดลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะภาพ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ส่วนตอนนี้สุก็ได้ไปซื้อคูปองมานะคะ เพื่อที่จะมารับเอ่อน้ำส้มคั้นที่นี่นะคะ ซึ่งราคาแก้วละ ยี่สิบ ลีลานะคะ ทุกคนก็กินน้ำส้มคั้นสดๆนะคะ จะได้หายเหนื่อยสดชื่นนะคะ กับระยะทางที่เดินมา และก็รสชาติหวานมากๆค่ะ สดชื่นค่ะทุกคน ก็หลังจากที่ดื่มน้ำส้มคั้นสดๆเสร็จนะคะ ก็มายืนแช่น้ำให้ชื่นใจนะคะ ทุกคน ดูค่ะความใสของน้ำที่ไหลลงมาแล้วก็หินนะคะ สีสวยมากๆค่ะทำให้สุนึกถึงหินนะคะ แผ่นหินกระเบื้องที่เขาไว้ใช้ปูในห้องน้ำนะคะสำหรับปูห้องน้ำนะคะ ฝาผนังอะไรพวกนี้นะคะ สีคล้ายๆกันเลยค่ะ ทุกคนสวยมากๆนะคะ แล้วก็โดยในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษเนื่องเนื่องด้วยเอ่อเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วก็ช่วงเอ่อวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เดินลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ ก็เดินลงไปเวลาร้อนนะคะ ทุกคนก็เอาเท้าแช่น้ำค่ะ แล้วก็พื้นหินที่เราเหยียบนะคะ ก็เย็นนะคะ ทุกคนเย็นฉ่ำค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศวันนี้จะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศานะคะ อากาศด้านบนร้อน แต่เท้าเรา ไม่ได้ร้อนนะคะ ทำให้เท้าเรา ชุ่มชื่นนะคะ ทุกคนเราก็สามารถที่จะเดินลงไปได้นะคะ แต่เมื่อกี้สุกับสามีก็ได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าเขาก็จะมีแท็กซี่ให้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะเดินกลับลงไปได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนและก็เหนื่อยนะคะ เขาก็จะมีเส้นทางให้สำหรับแท็กซี่นะคะนำผู้โดยสารนักท่องเที่ยวลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแต่สุขอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นมานี่คือไม่ได้มีรูปหรือว่าวิดีโอที่ประทับใจกันเลยนะคะ แล้วก็ดูค่ะด้านนู้นนะคะ โอ้โหเขาแบบว่ายืนโพสท่านี้แบบ คือถ้ามาที่นี่ต้องเตรียมบิกินี่ไว้ด้วยค่ะทุกคน เอ่อโพสท่าแบบว่าเป็นโมเดลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนั้นน่าจะเป็นแฟนช่างภาพส่วนตัวนะคะ ทุกคน ส่วนสุก็กระโปรงยาวก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ทุกคนก็สามารถ จับเอ่อแล้วก็เดินอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดินเอ่อกำลังงมเอ่อหอยงมเอ่อปลานะคะ ประมาณนั้น แต่วิวสวยมากๆจริงๆค่ะทุกคนดูท้องฟ้าสีขสีฟ้านะคะ แล้วก็น้ำนี่คือสีฟ้าขาวค่ะ และวันนี้สุก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ เหมือนกับที่สุมีความสุขนะคะ ก็สุก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดี ร่ำรวยเงินทองนะคะ ห่างไกลจากโรคร้ายทั้งหลายนะคะ ทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ Suzystation ค่ะ บ๊ายบาย